ครับผมสวัสดีเวียงเมืองยองนะพี่น้องไทยลื้อเรื่องราวหลากหลายนะผมพามาชมตอนนี้ อีกหนึ่งเรื่องราวนะงานช่างงานฝีมือทาง สกุลชาวไทยลื้อเมืองยองนะผม ที่เห็นนี่ อันนี้แผ่นว่าแผ่น สังกะสีแผ่นเหกแผ่นอลูมิเนียมสังกะสีเนี่ย
อลูมิเนียม
อลูมิเนียมเนาะครับผมอลูมิเนียมเขาเอามาต้องลายตอกลายต้องลายนะผม ใช้เป็นเครื่องประดับตามวัดวารามในเมืองยองนะผม ตอนนี้เขาเป็นสลานะสลาในช่าง เขาทำเองตรงโน้นนะเดี๋ยวพาชมนะผม วัดวาทางเมืองยองนี่เขาจะประดับประดานะอย่างที่ เคยเห็นนะผมมีความหลากหลายตัวนี้เขาใช้ เขาเรียกว่า ช่างต้องลายนะต้องลายแกะสลักลาย แผ่นอลูมิเนียม นำไปประวัติประดับตามวัด ต่างๆในเมืองยอง อันนี้เปิ้นมาสั่งเหรอ
ที่
ฮะ
ที่
ที่เหรอมันใจอันนี้เอาไปที่ไหน
ไป
วัดไหนเอ้ย
เมืองอยู่พุ่นน่ะ
ไปเมืองยูโอ้ไปเมืองยูเนาะ ครับผม เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ตอนนั้นอันนี้เป็นยอดมันผม ยอดสักเอาอ่านกี่จันนี่กี่จันนี่นับเป็นจันนี่กี่จันเก้าจันเหรอห้าจันเหรอ ครับผมนี่ละ ที่เขาทำนะผม เวลาเรามาที่ พม่านะเมืองไทยเมืองราชพม่าเขาตกแต่งกันประดับเขาจะใช้ตัวนี้นะประดับตามยอดอาคารยอดวัดยอดวิหารยอด พระธาตุเขาเจดีย์เขานะผม อ๋อช่าง เป็นสกุลช่าง ฝีมือทาง เรียกว่าคนรุ่นใหม่เมืองยองก็เลยก็ว่าได้นะผมตัวนี้ละ เป็นการอนุรักษ์ฝีมือช่าง อันนี้กี่วันแล้วนี่เฮ็ดกี่หลายวันเหรอ
ประมาณ2 อาทิตย์
2 อาทิตย์เหรอครับแล้วก็แทงกี่วันจะแล้วนี่
วันนี้ก็แล้วก็
วันนี้ก็แล้วเนาะปลดขั้นต่างแล้วก็ ปลดอย่าง <laughs> เอาไปส่งไว้เป็นมาครับ
เอาไปส่ง
ไปส่งแล้วเขาก็ไปติดคือปนำกันต่อ
ไปติดตั้งครับ
อ๋อ ไปติดตั้งทำกันอันนี้เป็นยอดอย่างนี้เป็นถาดกันเป็นยัง
อันนี้เป็น
ยอดยัง
หอพระอุปคุตเต็ม
อ๋อ หอผ้า เขาจะไปประดับตรงยอดฉัตรบนหออุปคุตเนาะ หออุปคุตนะที่เขา เรียกว่าจ้างสลาเมืองยองเขาทำนะผม อ๋อ ไปดูละ ตรงนี้ก็ใช่ละ เขาใช้สีทองพ่น เขามีเงินด้วยนะดู ทางเมืองยองนะสกุลช่างมันจะมีหลากหลายรูปแบบแต่ผมเคยพาไปชมหลากหลายที่เขาชำนาญตรงนี้ก็เป็นอีก สกุลช่างหนึ่ง สร้างประดับเครื่องประดับครับผม อ๋อ ตรงนี้ดูเขาดัด เขาดัด ให้เป็นทรงรูปโค้งแล้วเขาจะมาติดตรงนี้นะผม มาประดับตรงยอดตรงเขาจะ อ๋อ อันนี้เขาใจสีพ่นกับเอาทาเอานี่อันไหนดีเอาทานี่มันดีกะสีทองทานแป้งก็ว่ามันจะปะ สีทองมันจะดีกว่าหรือว่าพ่นเอา
พ่นเอานี่มันสิเนียนกว่านะ
เด่นกว่ากะ
ตาก็มันสิหันห้อย
อ๋อมันห้อยตุกตักตุกตักเนาะอ๋อ มันละพ่นนิดเนี้ยนะเนาะ อ๋อ ครับผม ก็ งานช่างงานสกุลช่างฝีมือนะทางไทยเมืองยองผม ดูเขาทำ อันนี้เห็ดละยอดเห็ดอันเดียวนี่กะ ฮะ
เฮ็ดอันเดียวก็
อ๋อ อ๋อครับผม ถ้าบางทีก็เอาไปใส่ตรงยอดวิหารวัด มั่งอุโบสถมั่งยอดฉัตรมั่งยอดเจดีย์บ้างนะครับผม ตอนนี้เขาว่าไปใส่ที่หออุโบสถหออุปคุตนะหออุปคุต เขา เวลาเขาจะ สร้างหอสร้างอะไรก็จะมาจ้างศาลาในสร้าง เขาตกแต่งนะผม ตรงนี้ศาลาต้องลายแกะสลักลาย งานฝีมือชาวไทยเมืองยองนะผม อ๋อ ได้เฮ็ดสองคนนี่กะ อ๋อสองคนเนาะอ๋อ ถ้าบางที่นะสมัยก่อนเขาจะใช้ไม้แกะสลักนะ ไม้มันหายากแล้วก็มันจะ ไม่คงทนเท่ากับแผ่นอลูมิเนียมหรือสังกะสีนะตอนนี้เขาก็นิยมเปลี่ยนมาใช้ตรงนี้นะผมแป้นเกล็ดแป้นน้ำย้อยต่างๆนะเขาจะนิยมมาใช้พวกสังกะสีหรือว่าอลูมิเนียมนะ เดี๋ยวแผ่นทองแดงนะมันจะทนกว่าไม้นะ เนาะสมัยก่อนใจไม้เนาะมาแกะเอาเนาะเป็นแป้นน้ำย้อยก็เนาะ
แล้วแต่
แล้วแต่เนาะ
แล้วแต่
ต้องวิหารแบบใหม่นะโบราณเนาะ
แล้วแต่เจ้าศรัทธา
แต่ถ้านะแต่ไม่ได้เขานิยมอันนี้นี่ สมัยใหม่เนี่ยเขาจะนิยมเป็นแนวนี้แนวนี้ถือว่ามันอดทนด้วยคงทนด้วยแล้วก็สวยงามด้วยประมาณนั้นนะผม อ๋อ จะดู อันนี้ก็ทำ ที่ เป็นชิ้นๆนะ เขาทำเป็นชิ้นๆเขาต้องลายแล้วก็ทาสีไว้แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นชิ้นๆ ตรงนี้เป็นชุมชน อันนี้เขาหยัง บ้านม่อนน้อยอะ ม่อนสันนะ อันนี้บ้านหยัง อันนี้ม่อนสันกะ อ๋อ บ้านม่อนสันนะผม ก็เมืองยองนะฮะ ตรงส่วนหนึ่งทางที่มีชุมชนงานฝีมือนะผม ชุมชนม่อนสันเมืองยองพม่า ครับผม ได้ดูต่อ